พี่น้องชาวราศีกันย์ครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 นะครับท่านจะได้รับข่าวดีมีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคและก็พบสิ่งที่ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโอกาสใหม่ๆความมั่นคงร่ำรวยกำลังจะหมุนเข้ามานะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกันย์ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นเรื่องของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามา จาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกันย์ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูว่าดวงของชาวราศีกันย์ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1สำหรับชาวราศีกันย์คือเรื่องของการงานนะครับว่าการงานจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีทิศทางการงานมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2ไม้เท้านะครับ2ไม้เท้าคือโอกาสดีในเรื่องของการงานสำหรับท่านที่รองานรอคอยการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่หรือว่าสานต่องานเดิมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและมีความมั่นคงต่อไปท่านมีแนวโน้มที่ดีนะครับบางคนก็จะมีโอกาสได้รับ ภาระหน้าที่มีงานสำคัญเข้ามามีความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นหรือไม่ก็จะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ทำงานส่วนตัวท่านก็มีโอกาสที่จะได้สร้างงานสร้างอาชีพอิสระเกิดความมั่นคงขึ้นมามีการที่จะได้ค้าขายทำสัญญาใหม่ๆกับลูกค้าใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับนี่เป็นส่วนที่การงานที่กำลังจะเริ่มขึ้นมาสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น6ดาบ6ดาบคือเรื่องของการคลี่คลายปัญหานะครับพี่น้องชาวราศีกันย์สำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคในเส้นทางของการงานหรือว่าแนวทางชีวิตนะครับท่านมีโอกาสที่จะค่อยๆแก้ไขปัญหาต่างๆผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับแล้วก็มีโอกาสดี ในการที่จะพบ ความสมหวังมีงานแก้ไขการงานได้เปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จรวมทั้งการรอคอยงานจะสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับการงานเชื่อมโยงไปถึงรายได้เกิดความมั่นคงดีมากๆนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับรายได้การเงินการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการเงินจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับมีความมั่นคงดีมากๆในเรื่องของรายได้ค่าตอบแทนผลประกอบการนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2คือเรื่องของการเงินทิศทางแนวทางการเงินนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในส่วนที่เป็นการเงินจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะเชื่อมต่อกับส่วนใดอีกบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น5ถ้วยนะครับ5ถ้วยคือความไม่พอใจ ผิดหวังในบางเรื่องนะครับในเรื่องของการเงินจริงๆแล้ว5ถ้วยเป็นเรื่องของความรักนะครับแต่พอมาอยู่ในเรื่องของการเงิน ความรักเชื่อมโยงกับเรื่องของการเงินเชื่อมโยงกับเรื่องของการรอคอยที่ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยเกี่ยวกับการเงินเชื่อมโยงกับเรื่องของความรักกับคนรักอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่หรือไม่ก็จะช้าแบบว่าไม่ทันใจของท่านนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น The Moon นะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับมาอยู่กับ5ถ้วยมี The Moon ตามมาด้วยนั่นคือความหม่นหมองความเศร้าความกังวลในเรื่องของประเด็นความรักที่มาเชื่อมโยงถึงเรื่องการเงินนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น ราชินีพระจันทร์นะครับ เป็นเรื่องของ สุขภาพเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับมาว่าส่วนที่ดีในเรื่องของรายได้สำหรับราชินีพระจันทร์นะครับนั่นคือเรื่องของพี่น้องชาวราศีกันย์ที่เป็นสุภาพสตรีโดดเด่นขึ้นมาในการสร้างงานสร้างอาชีพการสื่อสารแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับมีรายรับมีรายได้ขึ้นมาไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็จะยังมีความกังวลอยู่ในเรื่องบางเรื่องเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความรักด้วยนะครับสิ่งที่พอใจไม่พอใจ ยังตามมาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3คือเรื่องของความรัก จะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องของการเงินแต่ว่าประเด็นความรักมาแรงอยู่ตรงนั้นเยอะทีเดียวนะครับเรียนรู้เข้าใจจะมีส่วนที่เปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Fool นะครับ The Fool คือการเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะยังไม่ลงตัวคิดกันคนละอย่างหรือไม่ก็จะมองดาวคนละดวงนะครับมีความคิดที่แตกต่างกันอยู่ในช่วงเวลานี้รอคอยเวลาที่จะประสานเข้าหากันนะครับอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่ามีภารกิจอื่นๆตามมาก็จะทำให้เรื่องของความรัก ถูก ทอดระยะเวลาออกไปอีกบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกความแตกต่างทางด้านของความคิดอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2นะครับในเรื่องของความรักเป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือโอกาส เมื่อสักครู่เราบอกว่าความเห็นต่างไม่ลงตัวแต่6ถ้วยยังมีเข้ามานะครับท่านมีโอกาสที่จะได้คนรักของท่านกลับคืนมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรคสำหรับคนที่แยกย้ายกันอยู่คนละที่ห่างไกลกัน มีโอกาสมากนะครับที่ท่านจะได้กลับมาพบปะกันคุยกันและก็ตกลงกันดีๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงเวลาของความรักจะกลับคืนมานะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาวราศีกันในเส้นทางของความรักคือ10เหรียญนะครับการงานการเงินความรักความเข้าใจที่ดีต่อกันเริ่มกลับเข้ามานะครับจากเหตุผลในหลายด้านจากแนวทางของดวง ซึ่งพี่น้องชาวราศีกันมีโอกาสที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาในเรื่องของความรักเข้าใจที่ดีต่อกันมีแผนงานรองรับแล้วก็จะมีการงานการเงินที่เติมเต็มเข้ามาดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรู้สึกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักกำลังรอคอยคนรักอยู่ในช่วงนี้นะครับพี่น้องชาวราศีกันครับท่านมีโอกาสที่จะได้พบกับความสมหวังเปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะช้านิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่4คือเรื่องของทิศทางแนวทางอุปสรรคและการแก้ไขสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกันนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันเลยนะครับเป็นเทมเพลตนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับอันนี้เป็นรวมถึงเรื่องการงานการเงินความรักด้วยนะครับมีสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรคก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับช้านิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มที่จะมีเข้ามานะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องชาวราศีกันย์นะครับทิศทางนะครับเป็น judgment นะครับเป็นข่าวดีเป็นเรื่องของพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล ที่จะส่งให้พี่น้องชาวราศีกันย์ได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาสำหรับคนที่รอคอยเรื่องของการงานท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังมีงานใหม่ๆเข้ามาการเปลี่ยนแปลงงานที่ดีขึ้นบางคนย้ายงานบางคนรอคอยงานจะสมหวังจะได้งานตรงกับความต้องการของท่านเข้ามาด้วยนะครับทำงานแบบมีความสุขมีความพอใจมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานและก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับส่วนเส้นทางของการเงินก็ดีมากๆนะครับท่านมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้ ผ่านพ้นอุปสรรคได้แล้วก็มีรายได้เข้ามามีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับความรักก็จะกลับคืนมาด้วยสำหรับคนที่เจอความขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก่อนหน้านี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะพบกันเข้าใจกันปรึกษากันแล้วก็ปรับความเข้าใจที่ดีต่อกันได้นะครับความรักก็จะกลับคืนมาในช่วงเวลานี้หรือว่าท่านที่กำลังรอคอยความรักก็จะสมหวังนะครับนี่คือส่วนที่เป็นข่าวดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะเชื่อมโยงถึงวงจรชีวิตของชาวราศีกันย์ให้ได้รับความสำเร็จตามที่ปรารถนานะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3ในทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับเป็น6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือโอกาสดีเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะเริ่มต้นหรือสานต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับใครที่รอคอยงานรอคอยเงินรอคอยความรักก็จะสมหวังคนที่มีอยู่แล้วก็จะได้เดินหน้าต่อไปสานต่อให้เกิดความสำเร็จเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13เพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์นะครับพี่น้องชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับนี่คือ justice นะครับเรื่องของการแก้ไขข้อผิดพลาดเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรม ที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้สำหรับคนที่เจออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเรื่องสัญญาเรื่องของความพิพาทบาดหมางนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนตรงนั้นให้ดีขึ้นแก้ไขดีขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของการพิพากษาการตัดสินใดๆก็ตามก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวราศีกันย์ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกันย์นะครับเส้นทางของการงานมีโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นงานก็จะมีเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การค้าขายมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะครับนั่นคือความสำเร็จที่กำลังจะตามเข้ามาทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงที่ดีมากๆต่อไปด้วยนะครับการเงินของท่านอาจจะมีปัญหา อยู่ในช่วงแรกๆคือความคลุมเครือการตัดสินใจการรอคอยอย่างไรอย่างหนึ่งซึ่งเชื่อมโยงไปถึงประเด็นความรักด้วยนะครับแต่ภาพรวมแล้วนะครับท่านจะพบแนวทางเลือกที่ดีขึ้นผ่านพ้นอุปสรรคได้และก็จะมีความสำเร็จดีมากในเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามาตลอดจำนวนมากๆด้วยนะครับส่วนทิศทางแนวทางของความรักนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้แก้ไขปัญหาความผิดพลาดจากอดีตได้ในเรื่องของความรักคนรักที่อยู่ห่างไกลกันคนรักที่ท่านกำลังรอคอยอยู่มีโอกาสที่จะกลับมาความรักคืนกลับบ้านกลับคืนเรือนนะครับพบเจอกันคุยกันตกลงเข้าใจกันได้นะครับหรือไม่ก็เรื่องของความรักคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนั่นแหละครับรวมทั้งจะมีแผนงานดีๆเข้ามาในครอบครัวของท่านการสร้างอาชีพรายได้เกิดความมั่นคงและเข้าใจที่ดีต่อกันด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอดทนรอคอยและใช้เวลานิดหนึ่งนะครับส่วนทิศทางแนวทางและการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับพี่น้องชาวราศีกันย์ท่านจะมีโอกาสดีมากที่จะได้รับข่าวดีมีความสำเร็จตามที่ท่านรอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลให้พรวิเศษวิเศษเข้ามาด้วยนะครับมีเรื่องราวดีๆเข้ามาคือปัญหาทั้งหลายทั้งปวงจะได้รับการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานการเงินความรักปัญหาของสุขภาพเหล่านี้นะครับจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านการงานดีขึ้นการเงินดีมากๆความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันพบคนที่จริงใจคนที่เข้าใจกันในช่วงนี้รวมทั้งคำว่าปัญหาอุปสรรคข้อสัญญานิติกรรมเรื่องของกฎหมายการตัดสินความพิพาทบาดหมางจะได้รับการไกล่เกลี่ยให้กลับมาดีกันได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์มาครบนะครับว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านทุกคนจงได้พบแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงความร่ำรวยความรักที่ดีและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ